ย่างไปมันก็คนพอดี โอ้ย
ปุ๋ยเป็นตอน
เฮาบอกแต่มื้อเช้านี่ ย่านมันแดดฮ้อน พินิจพิจารณาอยู่นั่น ไปได้แล้ว เอา
เคมีใส่แนวกินเนาะ
มันบ่มีเคมีจักแนวดอกอยู่นี่ มีแต่สารชีวภาพ ถังแรก หัวพญาอัน
อยู่คน
ควรบ่ยกซอยเด้อ ปีนี้ปีแรกของการฉีดยานะจ๊ะ ไปแล้ว
มึงอยู่ใส่นี่
บางเดียกมันอยู่พี่ ถังก็ซื้อมาใหม่หมู่บ้านมันเด้ มีแต่แนวใหม่ทั้งหมดเลยนี่ มีแต่คนละเก่า ไปเลยเด้อ ครั้งแรกนะคะ ของการฉีดไอ้ยาเนาะ นี่ ข้าวป้าแตงจะมีปัญหาแบบเนี่ยค่ะ เป็นใบแห้งๆ เป็นกาบใบแห้ง จักแม่นขาดปุ๋ยหรือขาด หรือเป็นโรคก็บ่รู้จักคือกัน นี่ เนี่ยค่ะ นี่ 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 เดี๋ยวลองเบิ่งว่า มื้อนี้วันที่ 18 เนาะ ฉีดปุ๋ยไปแล้วมันจะดีขึ้นบ่ โอ้ย ฉีดอันยานะคะ อันนี้ก็ให้ลุงอัน เจ้าบ่ลงแต่ล่างติลุง พ่นไปเลย พ่นไปเลย ไป เนี่ยค่ะ ข้าวมันเป็นแดงๆ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลว่ามันจะเป็นจั่งใดเด้อ เนี่ยค่ะ ข้าวกาบใบแดงๆ แบบนี้ละ นี่ ของพี่น้องเป็นคือกันบ่ นู่นน่ะ เนี่ยค่ะ ก็เลยไปเห็นยาไอ้โตหนึ่งอยู่ใน ตอหั่นล่ะ เขาเจ้าว่ามันดีหลาย มันดีแฮงเนาะ มันเป็นอันสารชีวภาพจั่งซี้แหมค่ะ เป็นสารชีวภาพใช้ได้นะคะ ปลอดภัยด้วย ป้าแตงก็เลยมาลองเบิ่ง ปูนลุงอันไปแล้วปูน ย่างเร็วขนาดเลยพ่อใหญ่ข่อย ลองเบิ่ง เดี๋ยวมาติดตามผลกันเนาะ ว่าเอาฉีดไปแล้วมันจะเป็นจั่งใด มันจะคืนมาบ่ หรือมันจะเป็นคือเก่าเนาะ แต่คิดว่ามันน่าจะคืนอยู่เด้ ปูนพ่อใหญ่อัน เอาลงต่ำๆเลย เออ ลงต่ำๆจั่งซั้นละ ฉีดแหย่เข้าไปในอันต้นไม้โลดเปียง เป็นเกือบทุกแปลงเลยค่ะปีนี้ บ่คือปีกาย ปีกายนี่ข้าวงามแฮง ปีกายเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเลย ปีกายใส่ปุ๋ยสองรอบเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็ เดี๋ยวฉีดยาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวป้าแตงสิเอาปุ๋ยมาหว่าน มาหว่านอีกรอบหนึ่งพุ้นน่ะ อันนี้ถ้าย้อนแสง เดี๋ยวเด้อ โอ้ น่ะพ่อใหญ่อัน ปกติเขาเจ้าก็ให้มาฉีดแต่เช้าๆ แดดบ่ทันออกนั่นล่ะ แต่ว่า <laughs> มือใหม่เนาะ มือใหม่ มือใหม่ฉีดปุ๋ย กว่าจะอ่านส่วนผสม กว่าจะตวง กว่าจะวัดเนาะ เออ ก็เลยได้ประมาณนี้ ไม่เป็นไร นาเราเอง ใส่ละพ่อใหญ่ มาแล้วพุ้น โอ้ย มาสูงแท้น้อ ไปละลุงอัน มื่นตุลูดเตะลงล่ะ ตุลูดลงเป๊บบ่ได้เด้ โอ้ มันสูงโพดพญา แบ่งเครื่องฉีกเลยตัวลุง
เอาหยังแบ่ง
เอา
รถไถดิ
เอาอันทางย่างล่ะเนาะแบ่ง นี่ อึ๊บ ครั้งแรกของการฉีด <laughs> มือสมัครเล่น บ่แม่นมืออาชีพ อ่ะ ลองเบิ่งว่าผลจะเป็นจั่งใด เอาลงต่ำๆแหมลุง ลงต่ำๆได้บ่
ลงต่ำมันบ่ติดตัว มันบ่ไปตัว บ่ไกล
แม่นบ่
บ่ทั่ว ลงต่ำหยังมันเป็น มันจะไปอยู่ บ่ทั่วตัว มันก็สิได้แต่ต้นตัว
แม่นบ่
นี่จะปุ๋ยกระจาย ยากระจาย
จักแล้ว ยามันบ่ถืกใบแต่ล่างเนาะ
โอ้ย ขอมันก็ลงไปเบิดละ
เขามันสูงอยู่ตัวนี้ นะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งผลต่อไปว่ามันจะเป็นจั่งใดเด้อ เดี๋ยวประมาณจัก 3-4 มื้อ เดี๋ยวป้าแตงจะมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ก็ให้ลุงอันฉีดไปซะก่อน
เลือกปานนั้นติ
ก็อาทิตย์หนึ่งก็ได้เอา อาทิตย์หนึ่งค่อยมาเบิ่งผล
โอ้ย สัปดาห์ละเทื่อ
7 ถึง 10 วัน ฉีดอีกรอบหนึ่ง เขาเจ้าว่า ฝั่งที่ป้าแตงยืนอยู่นี่ก็บ่มีปัญหาหลายปานใดเด้อค่ะ สังเกตว่าอันต้นข้าวจะงาม ใบสิใหญ่เนาะ เนี่ย ข้าวกำลังกลมแล้ว กลมออดหลอดแล้วนี่ โอ้ย กลมแล้ว กลมแล้ว เดี๋ยวสิได้เอาอันปุ๋ยมาหว่านอีกเนาะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าไอ้ท้ายๆ ไฮ่นี่ พู้นหม่องลุงอันยืนอยู่พู้น มันจะมีปัญหาอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ จะเป็นกาบใบแห้งๆ กาบใบแดงๆ เฮาก็แก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ ก็บ่รู้ว่าอันมันจะซอยได้ส่ำใดเนาะ กะลองเบิ่งเนาะค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกเด้อ เหมือนลุงอันมันฉีดอยู่พุ้น